สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้เนี่ยผมอยู่กับเป้ Crossbody ของตัว Metodo นะครับผม ตัวนี้เนี่ยคือ ที แอล เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Crossbody ไซส์กลางแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างกึ่งไปกลางไปใหญ่เลยแหละ ตัวผ้าของ Metodo ซีรีส์นี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่แข็งแรงที่สุดนะครับ ทนการกรีดได้มากกว่า สามสิบ ครั้งในจุดเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันโดยรวมกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับ ที่ช่องกระเป๋าหน้าตรงนี้นะครับ ตัวซิปเนี่ยรางซิปเป็นรางซิปแบบกันน้ำนะครับ แล้วช่องหน้าเนี่ยพอเปิดออกมานะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นช่องใส่กับช่องใส่ของสองช่องนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะมีจะมีคล้ายๆเหมือนตีนตุ๊กแกนะครับ สามารถปลดแล้วก็ใส่ของลงไปข้างในได้นะครับ ตรงกลางเป็นช่องลึกๆนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ผมมีซิปอีกหนึ่งรางนะครับ ข้างในเป็นช่องเก็บของนะครับผม มาดูกันที่ช่องเมนหลักกันบ้างนะครับ ช่องเมนหลักเนี่ยพอเปิดออกมานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวรางซิปเนี่ยเปิดได้ออกมาไม่เยอะเท่าไหร่จากที่เห็นนะครับ แต่ว่าเวลาเราง้างออกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องข้างบนตรงนี้เนี่ยใส่ iPad ได้นะครับผม สามารถใส่ iPad ได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องลึกเข้าไปข้างในนะครับ ไม่มีฟังก์ชันอย่างอื่น อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งนี้นะครับเป็นถุงตะข่ายนะครับ ซึ่งพอรูดซิปออกมาปุ๊บก็จะเป็นตะข่ายแบบนี้ลงไปนะครับผมแบบนี้เลย ก็ตัวไซส์กระเป๋าเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับผม ด้านหลังตัวกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นแบบโล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรบุฟองน้ำหนาๆนะครับ ตัว buckle ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัว buckle แบบปลดล็อกนะครับ ก็สามารถ เปลี่ยนได้นะครับผม ตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนฝั่งได้ว่าเราอยาก cross body ฝั่งนี้หรือเปล่า ฝั่งซ้ายหรือเปล่าหรือฝั่งขวาดีนะครับ ก็เลือกได้ปรับได้ตามแล้วแต่เราเลยนะครับ ผมว่าเราชอบแบบไหน กระเป๋าทุกรุ่นของ Metodo นะครับ จะมีของสองอย่างนี้แถมมาด้วยกันเสมอนะครับ ตัวนี้คือ RFID Box นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพวงกุญแจนะครับ ที่เอาใช้คล้องกับตัวหัวซิปนะครับ เพื่อกันการเปิดกระเป๋านั่นเองนะครับ ตัว RFID Blocker เนี่ยก็คือตัวป้องกันบัตรเครดิตของเราเวลาใช้จ่ายผ่าน pay wave นั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่บัตรเครดิตไว้ในนี้เนี่ย เวลามีโจรหรือใครสักคนเนี่ยเอาเครื่องรูดบัตรเครดิตแบบที่มีแบบทาบได้ครับ มาทาบมันก็จะสามารถบล็อกไม่ให้คลื่นสัญญาณตัวนั้นเนี่ยสัมผัสไปถึงตัวบัตรเครดิตของเราได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสะพายให้ดูนะครับว่าสะพายออกมาแล้วมันจะขนาดใหญ่ขนาดไหนนะครับ พอสะพายออกมาแล้วนะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับผมก็ขนาดเป็นไซส์กลางๆนะครับ ใช้ในเมืองได้ทั่วไปนะครับผม หรือว่าถ้าท่านไหนเนี่ยชอบที่จะสะพายด้านหน้านะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูดซิปหยิบของได้นะครับ ไซส์ประมาณนี้เนาะ ก็สามารถใส่ iPad ได้ด้วยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับเป้ Crossbody ของ Metodo นะครับ รุ่น TSL หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ถ้าชอบและถูกใจอยากมาลองดูของที่ร้านนะครับ ก็มาได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ย สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ